ตำนานวัดมหาธาตุอยุธยา กลางกรุงศรีอยุธยา อดีตนครหลวงที่ยิ่งใหญ่กว่า 400 ปี ยังคงมีวัดหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง แม้กาลเวลาจะผุกร่อน แต่ความขลังกลับไม่เคยเลือนหาย นั่นคือวัดมหาธาตุ เล่ากันว่า ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่ง ได้โปรดให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นวัดสำคัญใจกลางพระนคร ในสมัยนั้น วัดมหาธาตุยิ่งใหญ่โอ่อ่า ปรางค์สูงเสียดฟ้า มองเห็นได้จากทั่วทั้งกรุง ที่นี่เป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของผู้คน พระราชพิธีสำคัญต่างๆ ก็จัดขึ้นที่นี่ เสียงสวดมนต์ดังแว่วมาทุกยามค่ำคืน เสียงระฆังวัดก้องกังวานไปทั่ว แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป ศึกสงครามก็มาเยือน ปี พ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาล่มสลาย พม่าบุกเผาพระนครจนมอดไหม้ วัดมหาธาตุถูกเพลิงกลืนกิน ปรางค์ใหญ่ถล่มลง เศียรพระพุทธรูปถูกตัดเพื่อนำไปขาย ตำนานเล่าว่า หลังสงครามสิ้นสุด ชาวบ้านที่เดินผ่านวัดยามค่ำ มักเห็นเงาทหารโบราณสวมชุดเกราะ ยืนเฝ้าตามมุมกำแพง บางครั้งได้ยินเสียงกลองรบ เสียงม้าศึกวิ่งก้อง แม้พระนครจะว่างเปล่า ผู้คนเชื่อว่า นั่นคือดวงวิญญาณของเหล่าทหารอยุธยา ที่ยังไม่ยอมทิ้งหน้าที่ ยังคงปกป้องแผ่นดินแม้ร่างจะดับสิ้น สิ่งที่เป็นปริศนาและงดงามที่สุดของวัดมหาธาตุคือ เศียรพระพุทธรูปในรากไม้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเหตุใดเศียรพระถึงไปอยู่ตรงนั้น บางตำนานเล่าว่า ตอนพม่าบุกรุก ได้ตัดเศียรพระออก แต่เศียรหนึ่งตกค้างอยู่กับพื้นดิน กาลเวลาผ่านไป ต้นไม้ใหญ่ค่อยๆ แผ่รากโอบล้อมรอบเศียรพระ ราวกับธรรมชาติตั้งใจปกป้องพระพุทธเจ้า ผู้ที่เคยไปกราบต่างเล่าว่า หากจ้องมองเศียรพระนานๆ จะรู้สึกเหมือนดวงตานั้นจับจ้องกลับมา บางคนถึงขั้นเห็นรอยยิ้มแผ่วบางที่ริมฝีปาก คล้ายกับพระองค์กำลังมองผู้คนด้วยความเมตตา มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวบางคนเล่าว่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน และวัดปิดเงียบ เสียงแปลกๆ ก็มักดังขึ้น เสียงสวดมนต์ดังแผ่วเบา มาจากพระปรางค์ร้าง ทั้งที่ไม่มีพระอยู่ บางครั้งมีคนถ่ายภาพกลางคืน แล้วติดเงานักรบอยุธยาโบราณ มีคนเล่าว่า ขณะเดินผ่านเศียรพระในรากไม้ รู้สึกเหมือนมีใครคอยมองอยู่ตลอดเวลา คนเฒ่าคนแก่บอกกันว่า เศียรพระองค์นี้เป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ และเป็นจุดที่วิญญาณชาวอยุธยามาสวดมนต์เพื่อปกป้องศาสนาไม่ให้เสื่อมสลาย แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี วัดมหาธาตุก็ยังเต็มไปด้วยแรงศรัทธา ผู้คนยังคงมากราบไหว้เศียรพระพุทธรูปในรากไม้ เชื่อกันว่าหากได้มากราบ จะได้รับการคุ้มครองให้พ้นภัยพาน ชีวิตมั่นคงดุจรากไม้ที่โอบอุ้มพระเศียรไว้ วัดมหาธาตุอยุธยา จึงไม่ใช่เพียงซากปรักหักพัง แต่คือสถานที่ที่เก็บงำทั้งประวัติศาสตร์ ศรัทธา และความลี้ลับที่หลอมรวมเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน ทุกครั้งที่ใครเดินผ่านเศียรพระในรากไม้ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างชาติ ล้วนรู้สึกถึงพลังลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้ และอาจเป็นคำเตือนจากอดีตว่า แม้ร่างกายและแผ่นดินจะล่มสลาย แต่ศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์จะยังคงสถิตอยู่ตลอดกาล